สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมีรายละเอียด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ประกาศว่า ด้วยสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของนายปฏิพัฒน์สันติพาดา สิ้นสุดลงเป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ตามมาตรา 118 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานได้ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 ตามมาตรา 118 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ต่อมาในคราวการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 23 สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันที่ 11 กันยายน 2567 ที่ประชุมได้ลงมติเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่างลงแล้ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 116 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรดังต่อไปนี้ นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 นายภราดรปริศนานันทกุลเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน
รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี นางสาวสิริมาดาภัยทีกุล ผู้อำนวยการกองอาลักษณ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์นางสาวอลิสามานมงคลผู้อำนวยการกองนิติธรรมว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนางสาวสุภพรรัตน์สุขพุ่มรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนางสาวปิยธิดาอินทวารีผู้อำนวยการสำนักบริหารงานกลางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ถึงยังห้องประชุมสัมมนาใหญ่ B1 ชั้น B1 อาคารรัฐสภาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ประกาศแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ด้วยสมาชิกภาพ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสิ้นสุดลง เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่ง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ตามมาตรา 118 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานได้ลาออกจากตำแหน่ง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่ง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ตามมาตรา 118 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ต่อมาในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 23 สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันที่ 11 กันยายน 2567 ที่ประชุมได้ลงมติเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่างแล้ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 116 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรดังต่อไปนี้ 1. นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 2. นายภราดรปริศนานันทกุลเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี
ขณะนี้พิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปผมต้องขอเรียนเชิญนะครับการถ่ายภาพนะครับตามลำดับตามที่ผมได้เรียนแจ้งไว้นะครับโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับได้ถ่ายภาพร่วมกันกับท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ครับ
สำหรับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว5สมัยนะคะเคยดำรงตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี2สมัยและเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เป็นสสครั้งแรกเมื่อปี 2546 และต่อมาปี 2550 เป็นสสจังหวัดเชียงรายพรรคพลังประชาชนต่อด้วยปี 2554 2562 และปี 2566 นะคะเป็นสสจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจอุตสาหกรรมวิทยาลัยบริหารและจัดการสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ ส่วนนายภราดรปริศนานันทกุล รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ในวัย 44 ปีเป็นสสจังหวัดอ่างทองมาแล้ว4สมัยค่ะ ครั้งแรกลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสจังหวัดอ่างทองคู่กับนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลสังกัดพรรคชาติไทยและต่อมาเมื่อปี 2554 ก็เป็นสสสังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาปี 2561 มาอยู่พรรคภูมิใจไทย ได้รับการเลือกตั้งอีกสมัย และปี 2566 ก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสจังหวัดอ่างทองสังกัดพรรคภูมิใจไทยนะคะ เป็นทั้งหมดของ พิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ที่ห้องประชุมสัมมนาใหญ่ B1 ชั้น B1 อาคารรัฐสภาค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวติดตามการทำหน้าที่ทั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งรองประธานสภาจะมีหน้าที่และอำนาจช่วยประธานสภาในกิจการอันเป็นหน้าที่และอำนาจของประธานสภาหรือปฏิบัติการตามที่ประธานสภามอบหมายค่ะเมื่อไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาหรือว่ามีอยู่แต่ไม่อยู่หรือมีแต่ไม่อยู่หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่ได้ในกรณีที่รองประธานสภา2คนให้รองประธานสภาคนที่1เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาถ้ารองประธานสภาคนที่1ไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ให้รองประธานสภาคนที่2เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภานะคะ หมดเวลาของการถ่ายทอดสดนะคะในพิธี